ข้อที่ 6 เมทานอลมีสูตรเคมีเป็น CH3OH เป็นสารประกอบไอออนิก ถูกหรือผิดนั้นเราดูที่สารประกอบไอออนิกนะคะ คือสารที่เกิดจากธาตุโลหะทำปฏิกิริยากับธาตุอโลหะ ในสูตรเคมี CH3OH ไม่มีธาตุโลหะนะคะ ดังนั้น CH3OH ไม่ได้เป็นสารประกอบไอออนิก ข้อที่ 6 จึงผิดค่ะ ข้อที่ 7 แคลเซียมคลอไรด์เป็นสารโควาเลนต์ สารโควาเลนต์นะคะ คือสารที่เกิดจากธาตุอโลหะทำปฏิกิริยาธาตุอโลหะ ในแคลเซียมคลอไรด์มีแคลเซียมนะคะ เป็นธาตุโลหะ ดังนั้นแคลเซียมคลอไรด์ไม่ได้เป็นสารโควาเลนต์นะคะ ข้อที่ 7 จึงผิดค่ะ ข้อที่ 8 เอทานอล 1 โมเลกุลมีจำนวนธาตุองค์ประกอบเท่ากับไดเมทิลอีเทอร์ 1 โมเลกุล เราจะต้องพิจารณาที่อัตราส่วนของธาตุนะคะ เท่ากันหรือเปล่า ดูที่เอทานอลค่ะ ประกอบด้วยอะตอม C 2 อะตอม ไฮโดรเจนทั้งหมด 3 บวก 2 บวก 1 เป็น 6 อะตอมนะคะ และออกซิเจน 1 อะตอม พิจารณาที่ไดเมทิลอีเทอร์นะคะ มีอะตอม C 1 2 2 อะตอมนะคะ ไฮโดรเจน 3 บวก 3 เป็น 6 อะตอมนะคะ และออกซิเจนคือ 1 อะตอมจำนวนธาตุองค์ประกอบเท่ากัน ดังนั้นข้อนี้ถูกนะคะ ข้อที่ 9 เอทานอลมีความหนาแน่น 0.789 กรัมต่อมิลลิลิตร ถ้าต้องการเปลี่ยนหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อลิตร ต้องใช้ factor เปลี่ยนหน่วย 1 กิโลกรัมต่อ 1,000 กรัม และ 1,000 มิลลิลิตรต่อ 1 ลิตร ถูกหรือเปล่า เรามาเช็คด้วยตั้งสมการกันนะคะ 1 กิโลกรัมต่อ 1,000 กรัม คูณด้วย 1,000 มิลลิลิตรต่อ 1 ลิตรนะคะ เราดูว่ามีหน่วยไหนที่สามารถตัดกันได้บ้าง ก็จะเป็นหน่วยกรัมนะคะ ตัดกับหน่วยกรัม 1,000 ตัดกับ 1,000 หน่วย ml นะคะ ตัดกันนะคะ ก็จะเหลือ 0.789 กิโลกรัมต่อลิตรค่ะ ดังนั้นข้อที่ 9 ถือว่าถูกต้องนะคะ ข้อที่ 10 สารประกอบไอออนิกไม่มีสูตรโมเลกุล เนื่องจากโครงสร้างต่อเนื่องไปเป็น 3 มิติ ข้อที่ 10 ถูกต้องค่ะ สารประกอบไอออนิกนั้นมีแต่สูตร empirical นะคะ หรือสูตรอย่างง่าย